เขาขายเป็นมันมันดิน ที่หนูที่หนูขุดไปรอบเมื่อกี้เห็นว่าจ้ะ
ครับ
ที่ที่ขึ้นรถไปสี่มุมเมืองคือเขาขุดมันดินแบบนี้แหละ
อืม
แต่ว่าเขาจะมีการให้เขาแยกใส่ให้เขาก็คือเอาหัวใส่ประมาณนี้
ครับ
จ้ะแต่ว่าแปลงนั้นบ่มีแบบนี้เลยจ้ะแปลงนั้นมีแต่หัวใหญ่
อ๋อ อ๋อ
มีแต่โลขึ้นเลย
คือเขาที่คัดเอาแต่ใหญ่ๆจั่งซี้บ่
แม่นจ้ะ
โอ้ เขาไปเฮ็ดหยังไปปิ้งไป
เพิ่นเอาไปล้างต่อแล้วก็แพ็คส่งตลาดไทส่งสี่มุมเมืองส่งทั่วประเทศนั่นแหละจ้ะ
นึ่ง โอ้ ข้างในเป็นสีม่วง
สีส้มจ้ะ
สีส้ม
แครอทเดี๋ยวหนูหักให้เบิ่ง
อืม
ข้างในนี่แครอทนี่
โอ้ เป็นสีส้มจั่งซี้เนาะ
จ้ะแครอท
สวัสดีครับ มาเบิ่ง เอ่อ น้องเขานะครับ แม่กู้มันนะครับ อันนี้ปลูก ปลูกโดนบ่ได้ครับนี่แม่ครับ
สามเดือนครับ
สามเดือนบ่
สามเดือนกว่า
โอ้
สามเดือนกว่า
ใส่ปุ๋ยอหย่างนี้ครับนี่
โอ้มันนี่หลายสูตร
หลายสูตรแม่นบ่
หลายสูตรของเขาอยู่
อืม เป็นพันธุ์อหย่างครับแม่นี่
พันแครอท
อันนี้พันธุ์แครอท
พันธุ์แครอท
จ้ะ
อู้ สามเดือน
แต่อันนี้ อันนี้ อันนี้มันเป็นพันธุ์แบบป๊อบพันธุ์หยัง
มันม่วง
มันม่วงนี่ มันม่วง
อ๋อข้างในมันสีม่วงบ่ครับนี่
อืม จ้ะ สีม่วง
อุ้ย
สีม่วง
สามเดือนก็สามารถ เอ่อ เก็บขายเลยเนาะ
จ้า
ส่ง ส่งทางใดครับนี่
ส่งอันนี้เอาไป
อันนี้เอาไปกรุงเทพจ้ะ
ออเดอร์กรุงเทพจ้ะ
ออเดอร์กรุงเทพ
อุ้ย หัวใหญ่กรุงเทพเลยวะ
จ้ะ
รับบ่
จ้ะ
อ๊อด หัวบักใหญ่เนาะ
จ้ะ
สามเดือน
จ้ะ
เป็นขายส่งกิโลจักบาทครับ
หนึ่งร้อยแปดสิบบาท
โอ้
โล
หนึ่งร้อยแปดสิบบาท
จ้ะโลละสิบแปดบาทจ้ะ
จ้ะ
โลละสิบแปดบาท
จ้ะ
อันนี้กู้เบิดแล้วยังครับนี่
เบิดแล้วจ้ะแปลงนั่นเขาเหมาไปแล้วตลาดไทจ้ะ
อ๋อ โอ้
แปลงนั้นตลาดไทไปแล้ว
สะ สาวน้อยมักเกษตร แนะนำตัวหน่อยจ้า
จ้าสวัสดีค่ะป๊อปจ้าเอ่ออยู่ทุ่งนางามจ้า
อืม
อำเภอหนองกีจ้า
อันนี้เขียดน้องกีนวะ
เขตหนองกีจ้าอำเภอหนองกี
โอ้ เขาต้องคัดหัวอีกบ่ครับนี่
หนูคัดแล้วก็เอาไปล้างจ้ะแล้วก็แยกไส้ให้ลูกค้าจ้ะ
โอ้ อันที่น้อยๆนี่เขาเอาไปเฮ็ดหยัง
เล็กกลางใหญ่อันนี้เพิ่นเอาไปหนึ่งขายจ้ะ
โอ้
เอาไปหนึ่งขาย
เราหัวใหญ่ๆเขาส่งตลาด
แม่นจ้ะหัวใหญ่ๆส่งได้เบิดจ้ะเพียงแต่ว่าแค่เขาแยกไส้ให้เขาซื่อๆ
อ๋อ แยกใส่เทื่อนึง
จ้ะราคาซ้ำกันเลยจ้ะ
ครับผม อู้ นี่ครับ ดินของงามดีเนาะ เอาปลูก เขา เขาเตรียมดินก่อนบ่ครับนี่เวลาปลูกนะ
จ้ะไถแต่แล้วก็ยกคูใส่ใส่โพลีดานบ่ให้มีหนอนบ่ให้มีแมงเจาะจ้ะ
อืม ครับ อุ้ย หัวใหญ่เลยนะ
จ้ะถือว่าบ่ดกจ้ะพี่
อ
ถือืว่าบ่ดก
ม เอาหลังจากที่เขาปลูกแล้วเขาก็สิไอ้ปลูก
รดน้ำใส่ปุ๋ยปกติได้เลยจ้ะ
ปลูก ปลูกต่อได้เลยบ่ครับนี่
แม่นจ้ะอันนี้ก็ปลูกต่อได้เลยจ้ะ
โอ้ เป็นปลูกหมุนเวียนนั่นนี่บ่
จ้ะเราก็เอาเก็บยอดเขาเอาไว้ต่อแล้วก็ปลูกอีกสามเดือน
อืม
สามเดือนก็เก็บ
เอาเขาเอา
ถ้าบ่เป็นหนอนก็เอาไว้ได้สี่เดือนจ้ะสี่เดือนสี่เดือน
ครับ เอาเขาแบบใด เอาแบบใดไปปลูก เอาหัวจั่งซี้เลยบ่
นี่จ้ะนี่จ้ะ
โอ
นี่แบบนี้
้ ครับ
แต่ว่าเราตัด ตัดไว้แล้วเรียบร้อย
ครับ
จ้ะ อันนี้คือเอาทิ้งจ้ะ
เออเอาทิ้งบ่นี่
แม่นจ้ะ ถ้าใครมีแพะก็เอาไปให้แพะกินได้จ้ะ
โอ้ อืมเอาเอาขนขึ้นหลังรถไปปลูก <laughs> เอาดินแบบใดถึงปลูกดีครับนี่
ดินลูกรังจ้ะ
ลูกรัง
แม่นจ้ะ ถ้าเป็นดิน ถ้าเป็นดินร่วนมันบ่ค่อยมีหัวน่ะ
โอ้มันแข็งเนาะ
จ้ะ
อืม
ต้องเป็นลูกรังหัวจะใหญ่ หัวดี
โอ้สามเดือน
จ้ะ สามเดือน
กิโลละเท่าใดเกาะนี่
สิบแปดบาทจ้ะอันนี้หนูเอาไปขายเอง
สิบแปดบาท อ๋อตันตันหนึ่งก็
จ้ะ หมื่นแปดจ้ะ
หมื่นแปด
แต่ว่าบางสวนเพิ่นก็เฮ็ดได้อยู่เจ็ดไร่สามสิบสามตันของหมู่หนูอะ เจ็ดไร่สามสิบสามตัน
อืม โอ้คูณเบิ่งเนาะ
จ้ะ อันนี้เราปลูกทดลองปีแรกจ้ะ
อันนี้เพิ่งปลูกปีแรกบ่
แม่นจ้ะ ปีแรก
อ๋อถือว่าบ่
เพิ่งลองปลูกรุ่นแรกเพราะว่าหน่อกล้วยมันบ่พอก็เลยเอายอดกับหมู่มาปลูกเบิ่ง
อืม
จ้ะ ปลูกได้เกือบสองไร่จ้ะ แต่ว่า
ถือ
แปลงนั้นก็สี่มุมเมืองเอาไปแล้ว
โอ้ถือว่าประสบความสำเร็จบ่น้องป๊อบนี่
ถือว่าดีอยู่จ้ะ เพราะว่าเราขายเอง
เนาะอืม
จ้ะ เราขายเองปลูกเอง ขายเอง แต่ถ้าว่าเรามีตลาดรับส่งก็ถือว่ามันน้อย
อืม
จ้ะ มันบ่คุ้มค่า ค่ารถเขามาขนเอา
อ๋อ อืม
จ้ะ
น้องป๊อบก็เป็นเอ่อสาว
มีมีหม้องขายอยู่จ้ะ <laughs>
อืมเป็นแบบว่าคนแบบว่าขายของออนไลน์นำเนาะ
จ้ะ
คือแบบว่าหาทางแบบว่าเห็นว่าเอ่อโพสต์ขายหลายๆอย่างหลายๆคือเป็นแบบว่าเราหาตลาดเองบ่ครับ
จ้ะ หาตลาดเอง
อ๋อ
ตอนแรกหนูก็ขายกล้วย
อืม
กล้วยถ้าสมมุติว่าปีหนึ่งเราจะได้ตัดรอบหนึ่งแม่นบ่จ้ะ
ครับ
เราก็เลยปลูกอย่างอื่น
อืม
ถ้า ถ้ายังบ่ได้ตัดกล้วยมีผลไม้หยังหนูก็คือค้า ค้าผลไม้ทุกอย่างจ้ะขายปลีกขายส่ง
อืม คือเป็น เกษตรหมุนเวียน
จ้ะ แม่นจ้ะ
อืม
เด็ดมัน
อันนี้เป็นเฮ็ดเป็นครอบครัวเลยแม่นบ่ครับเนี่ย
จ้ะเฮ็ดเป็นธุรกิจครอบครัวจ้ะ
โอ้อันนั้นก็พ่อกับแม่เนาะ
อันนี้น้าจ้ะนี่พ่อจ้ะ
อ๋อน้าบ่ อืมปลูกส่ำนี้ก็อยู่ได้เนาะ
แม่ว่าได้เท่าสำนี้หรอก
จ้ะ
<laughs> โอ้หัวใหญ่ๆเนาะเราต้องเอาไปล้างอีก
จ้ะ อันนี้ จ้ะ เอาไอ้หัวฉีดฉีดล้างเอาจ้ะ แล้วก็ไปคัดไซส์แล้วก็แพ็ก
อ๋อ
ราคาส่ำกันเบิดจ้ะ
อืม
แต่ถ้าว่าเราเอาไปขายลงแผงนี่ เขาจะให้แยกเลย
อืม
เราขายเป็นมัน มันดิน ที่หนู ที่หนูขุดไปรอบเมื่อกี้เห็นบ่จ้ะ
ครับ
ที่ ที่ขึ้นรถไปสี่มุมเมืองคือเราขุดมันดินแบบนี้แหละ
อืม
แต่ว่าเขาจะมีการให้เราแยกไซส์ให้เขา ก็คือเอาหัวใส่ประมาณนี้
ครับ
จ้ะ แต่ว่าแปลงนั้นบ่มีแบบนี้เลยจ้ะ แปลงนั้นมีแต่หัวใหญ่
อ๋อ อ๋อ
มีแต่โลขึ้นเลย
คือเราที่คัดเอาแต่ใหญ่ๆจั่งซี้บ่
แม่นจ้ะ
โอ้เขาเอาไปเฮ็ดหยังไปปิ้งไป
เพิ่นเอาไปล้างต่อแล้วก็แพ็กส่งตลาดไท
นึ่
ส่งสี่มุมเมือง ส่งทั่วประเทศนั่นล่ะจ้ะ
โอ้ข้างในเป็นสีม่วง
สีส้มจ้ะ
สีส้ม
แครอท เดี๋ยวหนูหักให้เบิ่ง
อืม
ข้างในนี่แครอท นี่
โอ้เป็นสีส้มจั่งซี้เนาะ
จ้ะแครอท เดี๋ยวนี้คนคนนิยมกินเพราะว่า
อืม อุ้ย
แครอทนี่ขุดแล้ว กินกินเลยนี่คือหวานเลยจ้ะ
อืม
มันบ่คืออย่างอื่นอย่างอื่นนี่ต้องค้างคืนก่อนถึงจะหวาน แต่อันนี้คือหวานแล้ว
เอาหวานได้เลย
จ้ะหวานแล้วเอาไปนึ่งนี่คือหวานแล้ว
โอ้
ถ้าเป็นม่วงม่วงมันจะจืด จืดกว่าสีนี้
อืม ที่แรกเขาได้ไอ้เลือกสายพันธุ์มาบ่ครับว่าเขาต้องเลือกสายพันธุ์นี้
อ๋อหนูติดต่อกับหมู่หมู่หมู่ปลูกขายตลาดเหมือนกัน
อืม
ก็เลยเอายอดกับหมู่มาจ้ะ
โอ
จ้ะ
้
เอายอดมา
เอาน้องป๊อบบ่ขายเป็นไอ้ยอดต้นพันธุ์บ่ได้
หนูบ่ได้ขายเลยจ้ะเพราะว่ามันปลูกบ่หลาย
อืม
ปีนี้ก็ตัดแล้วก็ไว้ปลูกรอบต่อไปจ้ะ
อืมโอ้เป็นถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางเนาะ
จ้ะอันนี้ก็เป็น
อีกหนึ่งทางเลือกเนาะ
เป็นหมุนเวียนดีกว่าจ้ะสมมุติว่าถ้ามีที่หลายก็ปลูกกล้วยนำแล้วก็ปลูกมันมันนี่มันอยู่ได้สามเดือนแต่ถ้าว่ามันบ่มีหนอนลงเลย
อืม ครับ
มันก็สามารถเก็บได้สี่เดือนสี่เดือนเราก็เป็นหัวจัมโบ้
อืม ครับ
หัวใหญ่ก็แพง
อันนี้อันนี้คิดว่าจักตันครับนี่
อันนี้บ่ถึงดอกจ้ะบ่ถึงจ้ะบ่ถึงตันประมาณห้าร้อย
บ่ถึงตันเนาะ พื้นที่หลายปานใดนี่บ่ถึงงานนะเนาะ
บ่ถึงงานจ้ะอันนี้
โอ้นี่พื้นที่เอ่อบ่ถึงงานเนาะ
จ้ะ
ก็ได้หลายอะเนาะ
ได้หลายจ้ะ
บ่ต้องดูแลหลายเราใช้ระบบน้ำบ่ครับนี่
ระบบน้ำหยดเหมือนกล้วยเลยจ้ะทุกอย่าง
อืม
หัวใหญ่
นี่ครับปลูกมันอันนี้กู้เสร็จแล้วเนาะ
จ้ะ เสร็จแล้วจ้ะเดี๋ยวก็ไปล้างแล้วก็แพ็ค
อืม
แล้วก็ตอนบ่ายก็มีตัดกล้วยให้กรุงเทพ
ตอนบ่ายมีตัดกล้วยอีก
แม่นจ้ะตัดกล้วยแล้วก็แพ็คตัวนี้ก็ไปนำกันเลย
ครับ โอ้
จ้ะ
เป็น
ไปนำกัน
สุดยอดสาวน้อยมักเกษตรเนาะ <laughs> ถือว่าเก่งมากๆนะครับสำหรับเอ่อการทำเกษตรถ้าคนบ่มักอีหลีก็
จ้ะ
บ่อยากจะจับดินซ้ำเนาะ
แม่นจ้ะเห็นมันเห็นเงินทุกมื้อมันม่วนอยู่จ้ะ
<laughs> อื
จ้ะได้เงินทุกมื้อ
ม ครับผม
เราขายบ่มื้อนี้บ่มีเราก็หาอย่างอื่นมาขายจ้ะ
อืม
เป็นพืชระยะสั้นเหมาะสำหรับไผที่มีที่บ่หลาย
ครับ
จ้ะหมุนเวียนได้
โอเคครับ
นี่อันนี้สีม่วงมันผสมมา
อ๋อมันผสมมานี่
นี่
อืมมีม่วงนำมีเอ่อแครอทนำเนาะ
จ้ะมีสองสี
ที่ส้ม อืมเอ้าว่าเราเอาไปนี่มันบ่ผสมกันบ่
มันผสมกันมา บ่เป็นหยังจ้ะ
อ๋อบ่เป็นหยัง
เพราะว่ามันน้อย
อ๋อ
มันมันน้อย
แต่เราเบิ่งตอนต้นมันก็เบิ่งบ่เบิ่งบ่ออกเนาะ
เบิ่งบ่ออกจ้ะแต่ว่าหัวนี่มันจะมีความแตกต่างอยู่แล้ว
อืม
จ้ะนี่
อ๋อ
จ้ะสีเขาจะนี้
อืมก็ที่ว่าอันนี้เขาจะ
จ้ะแต่เมื่อกี้นี่ตอนที่รถเพิ่นมาขึ้นแปลงนั่นเพิ่นว่าอีตัวนี้ตอนนี้กำลังแพง
สังเกตเนี่ย อืม
จ้ะ
ครับ
กำลังแพงแพงกว่าตัวนี้จ้ะแต่เว้าถึงความแซ่บนี่คืออีตัวนี้จะแซ่บกว่าตัวนี้จ้ะจ้ะสีแครอทนี่จะแซ่บกว่าคนนิยมเอาไปทอดเฮ็ดขนมได้หลายเมนูจ้ะ
อ๋อ อืม อ๋อตัวนี้แม่นบ่ครับ
จ้ะแม่นจ้ะนี่ตัวนี้
อืมแม่ค้ามักเนาะ
จ้ะ
ครับผม
อันนี้เหมาะสำหรับเอาไปเฮ็ดขนมคือกันจ้ะมันสีมันสวย
อืม
จ้ะ แต่อีตัวนี้คือนึ่งก็กินแซ่บแล้วจ้ะอันนี้บ่ต้องอันนี้ต้องแปรจ้ะ
<chuckles> บ่ต้องปรุง บ่ต้องปรุงแต่งเนาะ
จ้ะบ่ต้องปรุงอันนี้คือต้องไปปรุงแปรรูปมัน
ครับ
จ้ะงาม
อืม ขอบคุณน้องป๊อบหลายๆครับครับ
จ้าขอบคุณค่ะ